ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังหากระเป๋าทรง Messenger ไปใช้นะคะ เป็นคุณผู้ชายเนาะ หรือว่าจริงๆเพศอื่นก็ได้สามารถใช้งานได้นะคะ วันนี้หยิบมารีวิวหนึ่งรุ่นค่ะจาก Gucci เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ Gucci Messenger Bag อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ small ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวไซส์เต็มๆนะคะ ตั้งแปะไว้ให้ที่มุมคลิปเนาะ ก็จะได้ลองไปเทียบกันก่อนเลยนะคะ ว่าน้องใบนี้เหมาะกับการใช้งานของคุณหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละท่านนะคะก็มีการใช้งานที่แตกต่างกันเนาะ หรือว่าการพกของสรีระต่างๆนะคะ ความสูงก็มีความแตกต่างกัน จะได้ลองไปเทียบกันก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะรุ่นนี้เนี่ยเขามีไซส์ small แล้วก็มันมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนเทียบให้ดูกับ iPad ก่อนเลยละกันนะคะ ว่าถ้าเป็น iPad แบบไซส์ปกตินะคะ อันเนี้ย iPad เขาจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ซึ่งถ้าเราใส่แล้วนะคะ มันจะไม่สามารถปิดซิปได้นะคะ ก็แต่ถ้าหากว่าใครมีพวก iPad Air ซึ่งจะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันยังมีอยู่ไหมนะ ก็ iPad Air เนี่ยใส่ได้นะคะ หรือว่าเป็นแท็บเล็ตอะไรเครื่องเล็กๆเนี่ยใส่ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่พกแบบโทรศัพท์สักสองเครื่องอะไรแบบนี้นะคะ ใช้งานได้สบายเลย อันนี้เป็นรุ่นที่ขนาดกำลังดีแล้วไม่เทอะทะด้วยน้ำหนักก็เบานะคะ แล้วก็ที่สำคัญสีเป็นสีที่น่าจะเป็นสีที่คนเลือกใช้งานได้มากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่คุมคุมโทนแล้วก็ใช้งานง่ายเข้าง่ายกับทุกลุคนะคะ จริงๆอ่ะน้องไม่ใช่สีดำนะ น้องจะเป็นสีออกเทาเข้มนะคะ แต่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวหนังสีดำค่ะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นตัวหนังสีดำทั้งสองข้างเลยนะนะคะ ส่วนฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลาย Gucci นะคะ ทางด้านหน้านะคะ ตรงฐานแล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังเลยแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวสายเนี่ย สายเขาจะเป็นสายผ้านะคะ ซึ่งเขาจะเป็นตัวผ้าสีกรมกับแดงนะคะ ก็จะเป็นกรมที่แบบเข้มเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ ซึ่งก็สามารถปรับระดับได้เยอะ ส่วนอะไหล่เนี่ยเขาจะให้มาเป็นอะไหล่สีเงิน หรือว่าในเว็บไซต์เขาก็จะใช้ชื่อว่า Palladium นะคะ ก็ให้ลุคที่มันดูแบบทันสมัยเนาะ ก็เป็นแบบวิงวิงแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวอะไหล่ของรุ่นนี้นะคะ ก็เขาให้มาเป็นตัวอะไหล่แบบชิ้นใหญ่มากๆเลย ถ้าเทียบกับเล็บตานะ ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็คือก็ดีแหละตรงที่มันสามารถรูดใช้งานได้สบายๆนะคะ ชิ้นใหญ่ทั้งสองอันเลยนะคะ ด้านบนก็เหมือนกันนะคะ ดูจากหัวซิปได้เลยว่าแบบมันใหญ่มากๆจริง เทียบกับเล็บตาคือเล็กมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็ สามารถเปิดใช้งานด้านหน้าได้นะคะ ซึ่งก็เป็นช่องเล็กเนาะ อันนี้เราสามารถใส่ของมันลึกประมาณฝ่ามือตาลนะคะ แล้วก็ สำหรับช่องด้านในมันก็จะเป็นช่องแบบซิปหนึ่งตัวเนาะ อันนี้มองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ ด้านในเนี่ยเป็นว่าตาลอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าข้างในเนี่ยนะคะ ตรงขอบด้านบนบนเนี่ยมันจะเป็นหนังก่อน แล้วก็ข้างในมันจะเป็นตัวผ้าแบบคอตตอนลินินนะคะ จะมีช่องด้านในมาให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ซึ่งก็จะเป็นช่องแบบหนังนะคะ ซึ่งเราเอาแบบพวกการ์ดอะไรเล็กๆเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นใบที่เรียกว่าน่าใช้งานเลยสำหรับคุณผู้ชายหรือว่าใครที่พกของเอ่อไม่ได้เยอะมากหรือว่าไม่ได้พกเป็น iPad ไซส์ปกตินะคะ อาจจะเป็น iPad หรือว่าแท็บเล็ตเล็กๆเนี่ยก็โอเคนะคะ ก็เป็นใบที่พอสะพายแล้วมันไม่เทอะทะเนื่องจากว่ากระเป๋ามันไม่ไม่ได้หนาเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่ตาลชอบนะรุ่นนี้นะคะ ตรงที่ รองบ่านะคะ มันจะเป็นหนังมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เนาะทำให้เวลาหลายๆคนเวลาใช้งานนะคะ หรือว่าใครที่แบบเอ่อต้องขึ้น บี ที เอส อะไรแบบนี้หรือว่ารถติดต้องยืนนานๆอะไรแบบนี้เนาะก็ทำให้สามารถสะพายได้นานขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะช่วยซับแรงเวลาแบบเราซับแรงซับน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาที่เราสะพายนะคะ ก็ทำให้สบายไหล่มากขึ้นนั่นเอง นะคะสำหรับน้องรุ่นนี้เนี่ยราคาออกช็อปนะคะจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นิดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าราคามือสองต้องประหยัดจากราคาช็อปแน่นอนนะคะ ก็อยู่ราวๆ สองหมื่น ได้นะคะ ทั้งนี้ก็บวกลบขึ้นอยู่กับสภาพปีแล้วก็อุปกรณ์ของน้องเนาะก็สำหรับใครที่อยากได้น้องใบนี้นะคะ ก็สามารถแคปรูปนะคะ ส่งไปสอบถามแอดมินได้ที่ ไลน์ แอด White Brandname นะคะ หรือถ้าหากว่าไม่อยากได้รุ่นนี้หรือว่าไม่อยากได้ Gucci ฉันอยากได้แบรนด์อื่น ก็มีให้ช้อปปิ้งอีกเพียบนะคะ อยู่ที่ ไลน์ วี ไอ พี Group นะคะ สามารถไปจอยกันได้ อยู่ที่ top comment นะคะ ต้องจะปักหมุดไว้ให้ แต่อย่าลืมนะคะว่าก่อนเข้ากลุ่มนะคะ ต้องตอบคำถามก่อนด้วยให้ตอบว่า YouTube นะคะ แล้วก็หากว่าใครมีกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ ที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ หรือว่าใช้จนเบื่อแล้วนะคะ อยากส่งต่อก็สามารถมาขายได้ที่ร้าน White Brandname นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ